สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Goong&Game Story นะคะ ในวันนี้กุ้งมีสกินแคร์ดีๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ Innisfree ของเกาหลีนั่นเองค่ะ มีตัวไหนดีตัวไหนเด็ด เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาที่ตัวแรกนะคะ เซรั่มชาเขียวนะคะของ Innisfree ก็คือ Green Tea Seed Serum ซึ่งตัวนี้โด่งดังมากๆเลย ตอนนี้มีสูตรใหม่มาแล้วนะคะ ซึ่งเขาเพิ่มความชุ่มชื่นขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้เป็นอย่างดี มีไฮยาลูโรนิกนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้แพ็กเกจของเขาคือหัวสามารถที่จะเป็นหัวปั๊มที่ล็อกได้นะคะ ส่วนเนื้อเซรั่มก็จะบางเบาค่ะ สบายผิวนะคะ เมื่อเกลี่ยไปแล้วเนี่ยจะซึมซาบเข้าไปในผิวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะทุกคน ซึมเร็วซึมไวนะคะ แล้วตัวเนี้ยกุ้งใช้มานานมากแล้ว ตอนนี้ลองใช้สูตรใหม่ตัวนี้แล้ว ผิวหน้าชุ่มชื่นมากเลยจริงๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตอนช่วงที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยช่วยปลอบประโลมสิวให้มันแบบยุบเร็วนะคะ แล้วก็ให้ผิวหน้าแข็งแรงคุณสมบัติของเขาอะช่วยในเรื่องของผิวขาดน้ำได้ดีมากเลยทีเดียวนะ ตัวนี้กุ้งแนะนำเลย คือเขาดีมาตั้งแต่สูตรก่อนแล้วอะค่ะ พอมาสูตรเนี้ยเขาก็เพิ่มคุณสมบัติเพิ่มส่วนผสมที่ดีขึ้นไปอีก ดีมากๆนะคะ ทุกคนต้องไปลองนะตัวนี้นะคะ Green Tea Seed Serum นะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นนางเอกเลยค่ะ ทุกคนออกมาใหม่นะคะ ในปีนี้นั่นเอง Black Tea นะคะ ชาดำ ซึ่งตัวนี้กุ้งลองใช้แล้วอะค่ะ ดีมากเลยตามคำเคลมเลยค่ะทุกคน รีเซ็ตผิวข้ามคืน ใช้แค่เพียงคืนแรกนะคะ เช้าวันต่อมาค่ะ ผิวหน้าอิ่มฟู เต่งตึง เปล่งประกาย อันนี้คือผิวหน้า คือจากคืนแรกนะคะที่ใช้เนี่ยตื่นมาหน้าอิ่มฟูจริงๆ ซึ่งตัวนี้เป็นแอมพูนะคะ เนื้อจะเข้มข้นกว่าเซรั่มนะคะ มีความหนืดๆนิดนึง แต่เมื่อเกลี่ยไปแล้วเนี่ยซึมซาบเข้าผิวได้เป็นอย่างดี ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้เลยนะคะ สบายผิว มีกลิ่นชาดำนะคะ มีความเป็นชานิดๆนึงนะคะ แต่ก็กลิ่นไม่ได้แรงมากนะ สบายผิวให้ความรู้สึกผ่อนคลายได้ดีทีเดียวนะคะ ก่อนใช้หน้ากุ้งแห้งมากเพราะนอนดึกทำงานหนักนะคะ พอหลังใช้ไปแค่คืนเดียวตื่นมาหน้าอิ่มฟูสดชื่นมากๆ อีกหนึ่งไอเทมที่อยากแนะนำนะคะก็คือ cleansing water ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยในการล้างเมคอัพนะคะ ล้างคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ล้างได้สะอาดหมดจดมากๆเลย แล้วก็กลิ่นเป็นธรรมชาติให้ความสดชื่นผ่อนคลายนะคะ ใช้งานง่ายแค่วางสำลีบนหัวปั๊มแล้วก็กดลงไป นะก็คือใช้งานได้ดีมากๆเลย ตัวนี้ล้างหน้าได้สะอาดหมดจดจริงๆนะคะทำให้ผิวหน้ามีความชุ่มชื่นไม่แห้ง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน สามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกต่างๆบนหน้าได้เป็นอย่างดี ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่แนะนำ ตัวต่อมาเป็น Makeup Base นะคะ ตัวนี้สามารถในการปรับสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอ กุ้งผิวโทนออกขาวเหลือง ก็เลยเลือกเป็นสีเขียวนะคะ เหมาะกับ Makeup Base สีเขียว ใช้แล้วหน้าไม่ลอยไม่เทานะคะ ตัวนี้เมื่อเราเกลี่ยไป เกลี่ยผลิตภัณฑ์ไปเนี่ย เนื้อครีมเขาจะซึมซาบเข้าสู่ผิวหน้าได้เป็นอย่างดีทำให้ใบหน้าเราเรียบเนียน แล้วก็ปรับสีผิวสม่ำเสมอ และเมื่อเราลงรองพื้นก็สามารถทำให้รองพื้นติดทนนาน แขนด้านขวาหรือทางซ้ายมือของทุกคนก็คือข้างที่ใช้ จะเห็นว่ามีความสว่างดูสว่างขึ้นมา 1 เฉดหรือสว่างขึ้นมากว่าปกตินะคะ กว่าข้างที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็บางเบาแห้ง สบายผิว ไม่รบกวนเครื่องสำอางหรือว่าเมคอัพอย่างอื่นเลย หน้ามีความเรียบเนียนแล้วก็สว่าง และนี่ทุกคนก็คือของแถมที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ ที่ไปซื้อ Innisfree ที่ช็อปที่เมกะบางนา ได้มาเยอะมาก
อันนี้ก็คือเป็นเซตทั้งหมดที่กุ้งซื้อมานะคะ แต่ว่ากุ้งจะซื้อมีตัวนี้นะคะ Black tea ampoule แล้วก็ตัวนี้นะคะ ชาเขียว Green Tea นะคะ Seed Serum แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นตัว Cleansing Water นะคะ ที่เป็น ล้างหน้าล้างเมคอัพนะคะ พวก cleansing หน้าต่างๆ แล้วก็มีตัวนี้นะคะที่เป็น base นะคะ ที่เป็น Makeup Base นะคะ ก็ปรับสีผิวนะคะ ตัวนี้ให้สีผิวสม่ำเสมอ ปรับหน้าให้สว่างขึ้นมา 1 เฉดนะคะ ก็คือกุ้งจะซื้อเซตตรงนี้ นะ 4 ชิ้นทั้งหมดนี้นะคะ แต่ว่าโซนทางนี้ก็คือเป็นโซนที่ได้ของแถมมาทั้งหมดเลยที่ช็อปให้มานะคะ ซึ่งทางช็อปบอกว่า ถ้าเราซื้อตัวชาดำก็คือ Black tea ampoule ตัวนี้ เราจะได้ 2 ตัวนี้ มาด้วยนะคะ เป็น Eye Serum แล้วก็เป็น Ampoule นะคะ ขนาด 5 ml แถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวที่เขาแถมมากับชาดำ Black tea ampoule ก็คือตัวนี้ ก็ตัวนี้จะเป็น ครีมนะคะ ก็เป็น Black Tea Youth Enhancing Cream เราซื้อตัวนี้ กุ้งซื้อ Green tea seed serum ใช่ไหม ก็จะแถม 2 ตัวนี้ นี่ค่ะ เป็น Essence in Lotion นะคะ 15 ml แถมมา 2 ขวด โฟมล้างหน้า
Body Cleanser นะคะที่อาบน้ำแล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวนี้ Brightening Pore Cleansing Cream นะคะตัวนี้ก็แถมมาด้วยนะคะก็กระชับรูขุมขนแล้วก็มีตัวนี้ค่ะที่แถมมาเป็น Repair Eye Cream อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสีตัวแพ็กเกจเป็นสีม่วง 5 ml ก็เดี๋ยวลองใช้ดูและอีกเซตหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือเป็นเซตทับทิมซึ่งจริงๆตอนแรกก็อยากซื้อเหมือนกันแต่ก็พอดีได้เป็นตัว test มาเป็นของแถมมาก็เลยอ่ะเอามาลองใช้ดูก่อนถ้าดีเดี๋ยวจะไปซื้อของจริงมาใช้นะคะก็จะมีโทนเนอร์มีเซรั่มนะคะประมาณนี้แถมเยอะมากเลยน่าใช้ด้วยนะแล้วก็มีอันนี้แถมมาให้นิดนึงนะคะเป็นชาดำเป็น black tea ampoule นั่นเอง
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสกินแคร์ของ Innisfree นะคะ ซึ่งเป็นไอเทมที่ดีเป็นตัวสกินแคร์ที่ดีมากๆเลยของ Innisfree นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันนะ ดีจริงๆ ขอบอกว่าดีมากๆนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้กุ้งลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะทุกคนยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์นะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ กับทางกุ้งในช่องนี้ได้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย